มีโอกาสแล้วเดินเลือกดูเลยครับสินค้ามากมายในร้านเราเดินเข้ามาเมืองใกล้ๆครับเครื่องครัวของใช้ของใช้พลาสติกของใช้สเตนเลส เครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้มีมากมายครับปลั๊กไฟหลอดไฟ หลอดไฟร้อยหลอดไฟสองร้อยหลอดตะเกียบครับปลั๊กไฟมากันม้วนเดียวครับลูกค้ามากันม้วนเดียวถึงที่เลยขายกันทั้งปีกขายกันทั้งส่งลูกค้าจะ รับไปขายก็เก็บกระมังสามพันกระจาบตะกร้าตะแกรงครับกระป๋องกระป๋องใหญ่ ถ้วยโอ้วันนี้รวมไปลดราคาไว้เป็นกันมาเป็นคันรถหกล้อครับวันนี้สินค้ารับงานสินค้าทุกอย่างครับวันนี้ลดราคาขายแบบพิเศษสุดๆไปเลยตั้งแต่ราคาชิ้นละห้าบาทสิบบาท ยี่สิบบาทสามสิบเก้าบาทเก้าบาทวันนี้ครับทีมงานเราขอให้ผู้ชมและผู้เกียรติบางท่านครับเข้ามาเลือกชมสินค้าภายในร้านเรามีสินค้าดีครับถังพลาสติกเกรดเอครับรวมทางด้านปลั๊กไฟห้าเหลี่ยมเมตรสลับสายไฟเครื่องมือเครื่องใช้อีกมากมายครับตีแฉกสมุไรไขควงหกเหลี่ยมได้ ตรวจสอบบ้านครับได้ตรวจสอบ ส่วนตัวหรือว่าสินค้าภายในบ้านท่านหรือเปล่าครับบางทีอาจจะขาดตกบกพร่องไปหรือว่าบางอย่างอาจจะไม่มีคืนแล้วขายกับราคาย่อมเยาตรงนี้ลดกันแบบสุดๆเมื่อเจ้าเดิมนะครับวันนี้เดินตามแต่แต่เข้ามาได้เลยครับงานเราขอขอบคุณ ลูกค้าครับเดินเลือกหากับต้องของเครื่องใช้พลาสติกเครื่องครัวของใช้สเตนเลสเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับ ทางเลยครับ